โบราณจัดเลย
ยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรอะ
ลูกอมเลย
ฮะของหลวงพ่ออะไร
แต่หาเกจิอยู่แต่เก่าจัดนะแต่เนี่ย ชานมากหลวงพ่อท่านคล้าย
อืม
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะ
อืม
ตัวเนี้ยเก่าจัดเลย
โอ้โห ของเต็มคอ
อุ้ย <laughs> โห
โอ้โหพระที่ไหนมามานั่งเนี่ยวะ
<laughs> ดูเห็นข้างในอีกไหมนี่มีข้างในนี่
เอบอกมาชนแก้วเอส่งรูปมา
เออ เออ
เนี่ยเอ๊ะ
เอส่งรูปมาได้ไงมาชนแก้วบอกงี้
มันกินอะไรวะเนี่ย
กินอะไรไม่รู้กินเบียร์เนี่ยเหรอ
ถ่ายคนชั่วดิ ถ่ายกวาดเลยเก่งคนไอ้ไม่นั่งกินเบียร์อยู่ชั่ว มึงหนาวดิ หัวแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย ผิงไฟ
ถ่ายรูปไงมันไม่มีไฟวะ
กล้องไม่มีแฟลชด้วยเนี่ยไม่ได้เปิดแฟลช
กราบ
ไม่เน้นแสงไม่เน้นแฟลช